เฮ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรธนพัฒน์ Official เช่นเคยครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ วันนี้เรามาสอนกันในส่วนของ ถ้าเกิดกรณีเราต้องการเพิ่มที่อยู่ในการเข้ารับพัสดุ จะสามารถทำอย่างไรได้บ้างผ่านแอปของ Flash ในวันนี้นะครับ หัวข้อนี้นะครับที่มาสอนกันนะ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าเมนูของฉันครับ หลังจากนั้นให้เรามาคำที่ ว่าอะไรครับคำที่ว่าก็คือที่อยู่ในการเข้ารับพัสดุครับ นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ นะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้ว มันก็จะมีที่อยู่ต่างๆ ที่เราต้องการให้เข้ารับพัสดุถูกต้องไหมครับ อันดับแรกนะครับ เรามาคำว่าเพิ่มที่อยู่ใหม่นะครับ รหัสคลังนะครับ เราสามารถใส่ได้เลย อย่างเช่น รหัสคลังเราต้องการใส่อะไรนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ หลังจากนั้นชื่อคลังว่าอะไรนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ที่อยู่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ เป็นที่อยู่ที่เราต้องการเจ้าที่เข้ารับนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่บริการนะครับ ก็เลือกเอา ถ้าสมมุติเราอยู่ในจังหวัดอะไรก็ใส่ตามรหัสไปรษณีย์ไปเนาะ แต่อย่างตัวอย่างนี้ผมจะลองใส่ที่อยู่ที่เป็น จังหวัดจันทบุรีแล้วกันครับ ผมต้องการให้เข้ารับที่ตำบล บางกระชัยแหลมสิงห์จันทบุรีครับ หลังจากนั้นก็ขอข้อมูลผู้ส่งไปผู้ส่งของผมชื่อ Good Free นะครับ เบอร์ติดต่อก็ใส่ไปนะครับ เบอร์สิบหลักเนาะ ผมก็ใส่ไปครับ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นครับ แล้วกดบันทึก เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการเพิ่มที่อยู่ในการเข้ารับพัสดุ หากวันไหนเราต้องการบุ๊กงานแล้วให้พนักงานเข้ารับตามที่อยู่ที่เราต้องการระบุ เราก็ปรากฏเลือกนะครับในส่วนของที่อยู่ได้เลยละครับ เป็นไงยังไงบ้างครับ วิธีการเพิ่มที่อยู่การเข้ารับง่ายแสนง่ายไหมล่ะครับ แล้วถ้าเกิดว่า สำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้สอนเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาสอนอย่างเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ